สวัสดีครับเพื่อทุกคนนะขอต้อนรับกับสู่รายการรีย m ส,าสตาร์รอบกรุ๊ปสเตทนะครับใกล้จะเห็นแล้วฮะว่าใครจะได้ไปต่อใครจะหยุดอยู่แค่นี้ครับผมอยู่ในคู่ดาร์กและก็เขียวนะครับสถานการณ์ทั้งคู่ตอนนี้ก็ยังคงสุ่มเสี่ยงอยู่นิดนึงออไม่นิดนะเขียวไม่ค่อยนิดสักเท่าไหร่ รู้สึกมานี่ก็ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอส่วนดาก็ยังมีหวังครับที่จะได้ไปต่อนะฮะโอเคนี่หาของคู่นี้ครับผมเคียวครับอยู่ในส่วนของบูเทอรแรนซ้ายบนของแผนที่ครับแล้วก็ดาร์ครับผมเรเซอร์ขวาล่างของแผนที่ฮะเปิดรีเปอร์มาก่อนครับมาฮาลาสต้นเกม มาสอเลยวะส่วนดาก็งานไวอ่าดาคนดีคนเดิมตรงนี้ก็กดดันไปที่แฮชชูลี่ที่3ครับดาก็ฟันเอ็ก์ปนรัวเลยนะสาแฮชลิงตรงนี้ไม่ได้มากันครับว่าจะวิ่งสวนรู้ว่ายังไงรีเปอร์ก็น่าจะต้องใช้เวลาในการยิงแฮชอยู่แล้วครับในช่วงต้นเกมนี่ตีคืนอ่ะตีคืนอ่ะ เอาดิอ่าอ่าตีซับายแล้วอ่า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  <c oughs> ไม่มีอะไรมากันเลย <c oughs> เพราะว่าเขาถมถมริปเปอร์ไปนู่นหมดเลยฮะเอซีบี <c oughs> ก็ต้องมาซ่อมซ่อมอยู่ดาก,ก็น่าจะ <c oughs> แคนเซิแล <c oughs> แฮทนะเคแคนเซิแลแฮทไปแล้วก็เสียเวิร์เกอร์ครับโอ้เคียวเขาก็เอาจัดเหมือนกันเหมือนเออเหมือนวัดกันนะอเอออ่ะสุดท้ายก็เบรกแคชไปได้ครับดาก็มาเอ็กซ์แพนตรงนี้แทนแล้วก็เอ้า ควีนออกมากันได้ไหมเนี่ยโอ้โหดูแลพาควีนเดินทัวร์ขึ้นมาเจอหนึ่งีครับเจอหนึ่งคีนแต่สองริ่งตามอยู่ฮะไม่จบบริบูยังไม่เสร็จเลยครับโอ้โหกำลังจะตายเอาเอากระดักเอายังไงเลี้ยวขวาออกปากซอยยังไงลงมาข้างล่างเซอร์คิ้งล้อมมาจังหวะนี้ไปแล้วหนึ่งเป็นดีโชคดีครับที่ยังไม่มีมอเตอร์บร,ริบูะครับ โอเคก็เสียทามมิงแฮสสามไปเล็กน้อยนะตรงนี้ก็แปะเลเตอร์แล้วก็เทคแกลบกันมาฮะเบิ้นมาเรีนเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือสตีนแพ็กด้วยเราก็จะเห็นอย่างนี้แหละเออแต่บางคนก็จะมีเปิดเทลเลียนเปิดนู่นเปิดนี่แต่เคียวไม่ออาเคียวที่นี่เขาไม่เล่นกัินแบบนี้ที่เคียวก็จะมีแค่มารีนมารีนมารีน เปิดเป็นบัญชีนะมีบัญชีมาหนึ่งลำบัญชีโคลกติ้งอย่าเผลอครับอย่าเผลอคือถ้าเมื่อกี้มไม่ได้มาไขอ่ะสองลิปเปอร์ตัวนี้เจอล็อกขาตายไปแล้วนะวัดกันที่รีเฟกเลยครับ เดีย๋ยวผมจะทำา l a ล l i s ไฮไลท์แยกเป็นคนๆโดยแบ่งโดยใช้แฮชแท็กเอาไว้ให้ฮะเหมือนเพื่อนๆอ,อยากตามดูฟอร์มโซราอเงี้ยก็กดกดแฮชแท็กซราแล้วจะเป็นไฮไลท์จะได้ไม่ต้องมากดข้ามเองใช่ไหมดูจังหวะไฟไปเลยจังหวะไมโครล้วน,วนเอาได้ไปสองตัวเสียอู้ได้ไปสามเสียสองริปเปอร์ไม่ค่อยคุ้มเลยครับ ทงังงฝ่เียวแล้วก็เปิดคอมมาเซ็นเตอร์ที่สามกับ expand base 3สามาเป็นออฟิททอร์คอมมาเรียบร้อยทีมแพ็กมีแล้วบัญชีคลกกิ้งกำลังจะมาลำที่สองปะเปิดกำลังตีบวกหนึ่งพร้อมกับเกราะบวกหนึ่งครับแล้วก็คอมแบทชิลเพิ่มเลือดให้กับมารีไม่ให้ลงนีรีงบอกไม่ให้ลง ดูไหมว่าใครคุมเพลินอันนี้ไม่ใช่เซียนซีเลสเลิศฐานแม่เหยียบลิงไม่ได้ <c oughs> อ,อตักกะาสาตาครับนี่ต้องยิงให้ตายก่อนแม้แต่มุดดินก็ลงไม่ได้นะแบบฝังมันทั้งเป็นก็ไม่ได้เอามองแต่มือแล้วก็ดาวว่าใครเล่นเผ่าอะไรได้ไหม น่าทำนะแคปมาแคปแต้มมือแล้วก็มาถามคนนี้เล่นเผาอะไรแบบตัดเสื้อตัดอะไรออกให้มึงเห็นแต่มือเลยอย่าอย่าบางคนก็จะจำคีย์บอร์ดนะว้าฮีโร่คีย์บอร์ดมุงมิงเหลือเกินแต่จังหวะนี้สองบันชีโคลกกิ้งเข้ามาซัดไปสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดยังไม่หยุดอยู่แค่นี้สิบเก้าโอ้ไม่ตรงนี้เขามีคือดาก็พยายามจะรันบายส่วนนะครับตอนนี้จบแล้วฮะดาก ดาร์กจบแล้วใช่ไหม24เจ็บหนักมากครับดาร์กไม่มีเสียเว้ยประเด็นคือไม่มีเสียโอ้พอไม่มีเสียมาแล้วถ้าเขาไม่มายิงสปอร์หรือว่าอยู่ในดีเทคชันของสปอร์ก็ไม่มีดีเทคชันอะไรเลยลันบายส่วนเจอมาลรีนก็ต้องถอย24 25เวอร์เกอร์ครับ สะพายตามเลยครับจาคหน้าตึงๆกันไว้ไม่ได้มีดีแค่มารีนยูโหนโยูโหนโนี่ดอปมาให้ดอปมาดอปมา,มาทำมาแค่นี้มารีนก็ยิงตายหมดหรือว่าโอเคได้ไปสี่ฮะแต่ก็เสียล,ลิงไปเยอะเหมือนกันแล้วดอปมาเล่นหลังแนวมีนอ้ลไลายต่อครับโจมตีสองแฮชูลี่พร้อมกันครับเป็นสิ่งที่เซอร์โคตรเกียดเลย โไล่ตรงนี้ไปแต่เขาก็ไม่น่ากลับง่ายๆแล้วทางฝั่งบัญชีก็ยิงฟรีอีสปอร์ตอยู่ด้านบนนะควีต้องไปไล่กับเสียครับต้องจับแพ็กกันไว้แล้วจังหวะนี้โอเคไล่มาดีออกไปไม่ให้ลงดาร์ดาร์คตอนนี้เป็นการแก้ปัญหาล้วนเพอเกมตามแล้วโมเมนตัมเกมไม่ค่อยดีแล้วครับตอนนี้เคียวก็บอกว่าหลังจากโดนเซราล์มาขอระบายหน่อยแล้วกันนะดารนะดากเดียว ถามกูหรือยังนั่นไงหนึ่งแชูรี่ครับหัวการหนักละเจอสองบัญชีไหมปกติหนึ่งบัญชีไงพอมาสองบัญชีโคกิ้งดาวไม่ได้ตั้งตัวเลยเจอปิดเทคแบบนี้ก็คิดว่าเคียวจะมาแบบมาลีนล้วนเอาละครับถ้าเจอคอมลิงเบลลิงก็อยู่ที่ทางฝั่งเทอร์แลนดนครับว่าจะสปิดกุ๊ใครหลบ คือเล่นได้เนียนไหมถ้าเล่นเนียนเบลลิงก็ทำอะไรไม่ได้แต่ดาจะเล่นเทคหมุดด้วยนะเขาจะวางการ์ดกับดักดากเขาชอบเล่นชอบเล่นเบลลิงมุดเอาไว้วางการ์ดกับดักสภายตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดร้อยห้าสิบสามครับเขียวค่อนข้างทำได้ดีนะไม่แพ้วเลยไม่แพ้ว เรามาอีกแล้วสามลำตรงนี้เต็มเต็ม <ๆ S 1> แน่แนแ่นเบริงบอกฮัลโหลอันนั้นอันนั้นขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวาใสาโครามีโคดด้วยตอนเด็กๆดกับผมกดแบบขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา a b c เหล็กสตาร์ทด้วยนะไม,ไม่รู้ถูกหรือผิดแต่มันได้30ตัวควนท่า เอาละครับดาสู้ยากมากตอนนี้บอกเลยดาร์คือรอมอบอะถ้าเขียวไม่ได้พลาดเองเป็นการนวดเกมเกมนี้มันจบไปแล้วยังไม่จบแต่ให้ประมาณ70 30แล้วจะกลับมาได้ไหมอ,อีกหนึ่งแฮช Oh แล้วมีแค่ลิงกับเิร์ลิงที่ไม่มีอะไรเลยเว้ยเนีย่ยเออลิงกับเซิร์กลิงไวเปอร์ก็ต้องรอเทคลิงก็ต้องรออูแล้วเขาดอปมาหลังแนวมินเนอรไลน์กลากว่าใส่สูตรใส่สูตรเบรลลิงอัดไปเลยครับแล้วตรงนี้ฮะหน้าบ้านก็เข้ามาอีกครับผมก็เรียกดาร์กไปกันหลังบ้าน และหน้าบ้านยังไงพร้อมจะบวกหรือเปล่าฮะจังหวะ,ะวไม่มีให้เข้าทําเลยครับมีแปดซีกลายอยู่ข้างหลังสองครับเมดิแวคก,กระจายกันคิวกันอูหูยากแล้วครับดาร์คเจอบัญชีนะมีบัญชีจอเล็กขวาล่างครับผมแล้วดูการสปิดกรุ๊ปกระจายกําลังกันลันบายไปก็เหงาเหงาอะมันต้องอออินแล้วหรือเปล่ายัางยังดาร์บอกยัยยงไม่พอความแพรบเคียวเงินลอยแล้วอะเออสัมพายแม็กแล้ว อัพปืนทองอยู่ฮะสบายสบายไ,ได้แต่หวังให้เคียวพลาดอะตอนนี้แฟนๆนาแ,แล้วก็โถมเข้ามามีแต่ละลายครับเซอร์กิ้งฮนะสงสัยไม่ได้ดูเซอร์ราลกใช่ไหม <laughs> เอาโลกมารอก,กระทืบเลยแต่รอบนี้เขาแก้ไปด้วยบัญชีแต่มันมาแค่สองนะแต่มันมันได้ผลอย่างมาก ได้ไป20กับเวิร์เปอร์รอรแล้วไวเปอร์มาครับมีไวเปอร์แค่สองแล้วดาต้องโถมแลว้วอะแล้วยังไงไบนิงคาวเอาไว้โถมทุกทิศทุกทางมาไวเปอร์แหกไปหมดแล้วครับเบลลิงเบลลิง <ailing> <ailing> ใส่สุดใส่สุดนะะยังไงเคียวรอดเหลืออยู่ครับจีจคอครับยังยังยังก็แย่แล้ว <laughs> จีจ okay. ีคอโอเคเที่ยวครับก okay. <Okay. S 1> like ็ทําได้ดีนะช็อตสําคัญสําคัญเลยก็คือเบไม่ใช่เบบ้านบ้านชีบานชีสองลัอฮะล่อซะแบบสโนบอลยาวๆเลยแล้วเขาเขาทําหลายทางด้วยเหมือนแบบเดี๋ยวก็บนเดี๋ยวก็ล่างเดี๋ยวมาดอบหลังแนวคือไอเมดิแวคคู่นั้นน่ะทําให้แบบน่าจะดึงสมาธิดาไปได้เยอะครับดึงแรงดึงนอร์จีแค่เดี๋ยวรอเกมสองอีสักคู่หนึ่งมา มาต่อเกมที่สองสถานการณ์ดาไม่ค่อยดีนะถ้าแพ้เกมนี้สุ่มเสี่ยงมากๆาเออถ้าเขียวชนะเกมนี้เรียกได้ว่าเหมือนแบบแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปหลังจากจบดีมแฮกวาเลนเซียดาร์ก็เปลี่ยนไปตั้งแต่โรกไม่อยู่ใช่ไหมคู่ขวัญเนี่ยคู่ขวัญไม่อยู่เ <ME DI AN: S 2> มื่อเขาไม่มีผู้ท้าชิงเออโอ้เสียเซิร์ฟลิงต้นเกมด้วยครับ e m o t i o n a l damage เสียสองตัวด้วยเนี่ยอ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนผมว่าโชคว่ะไอ้ผมว่าโชคอาการนี้คืออาการโชกโอ้โหมีดุงนะ่งอ่ะผมว่ามีดุ่งไปแล้ววีนก็ตายได้นะเรีร์สาบตัวต้องอย่าโดนลิงมาล็อกข้างหลัง โอ้เขียวเข้มเข้มจัดเลย <c oughs> รู้รู้หมดว่าอย่าลิ่งต้องมาต้องมา <c oughs> มาดักข้างหลงังไม่ให้วิ่งออกรักษาพโพซิชันตัวเองแล้วดูนาเล่นสามทิปเปอร์ครับได้บิกลิงแฮนด์แคมแฮนด์แคม ระหว่างนั้นก็รีบรีบ,รบสแปมมารีนแล้วก็ทางผ่านเท็เอาซิกแทค์แล้วก็เมดิแวคดุนด่วนคือรูปเกมดาร์ก็ไม่ได้เสียเยอะแต่แค่เสียลิงมันเป็นอีโมชันอลดาเมจปกติมันไม่เสียเห็นว่าเห็นเวลาเห็นเซราวกันต้นเกมเขียววะ่ะคือแบบเนี้ยบจัดแลย <c oughs> นั่นแหละฮะแต่ดาร์ก,กํำลังลวนกำลังโชคอยู่ผมว่าเกมที่แล้วน่าจะช็อกพอสมควรเจอสองบัญชีคโคกลกิ้งไปเอ้ล้วไปโลกแล้วว่ะ เอ้คุณ View Order, คุณวิโอเดอร์คุณคุณแต่นี้ปรับมานะผมจำได้คือเซรราไม่เล่นเลิกไม่เล่นลิงเลยต้นเกมอะ่ะเออมาสร้างลิงเบลลิงเอาช่วงกลางเกมจะปิดเกมแล้วต้นเกมมีควีนล้วนควีนล้วนลวน,ลวนเลยเอาแบบเอาให้อยู่เอาแค่ควีนนะคือแบบใครที่เล่นบิโอเดอร์โซราก็ต้องใจถึงนิดนึง เพราะคุณจะมีแค่ควีนกันบ้างคือคุณไม่เล่นเกมบุกเลยไม่ลันบายไม่อะไรยัง้นแล้วก็ไปหาโลกทันทีเพื่อมารอรอมาลีนเจ็ดนาทีนั่นคือสิ่งที่เคียวเรียนรู้มา oh, ก็เลยพยายามจะเล่นต้นเกมหน่อยซึ่งก็เล่นแบบบางๆนะ you <know> เกมสองสามริปเปอร์ครับได้ไปประมาณสามสีล่ลิงตรงนี้ฮะ ไม่เหมือนเกมแรกเกมแรกพอบัญชีมากระทุ้งสักประมาณ6นาทีเนี้ยห้านาที6นาทีเป็นช่วงจังหวะรอทามมิ่งของมารีนะโอ้โหดาก็คือไหลยาวๆเลยเซอร์ไพรส์แหละไม่มีเซียควีนก็ไม่พรอ้อมไม่ได้พิดิกไายบินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โซนแบบีไม่ได้โซนดีเฟนต์ไว้อารอบนี้เปลี่ยนมัางครับตัวเล่นเทปแบบ ไม่ส้มเกมแลกมาเป็นเรเวนอมก็รอเห็นแล้วนะถึงถ้าคุยไม่มารอก็<ๆ>ก็แบบต้องมอบอันนี้คุยยังมาดักได้อยู่อ,อยังยังอยู่ด่าบอกผมยังอยู่ครับยังไหวยังไหวมาดูจังหวะนี้ว่าจะไหวหรือเปล่าครับมาเรียนหนึ่งคอมกับสองไม่ได้แหวกครับสามริปเปอร์ตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็รอปืนตีบวกหนึ่งเกาะบวกหนึ่งแล้วก็คอมแบทชิลเจ็ดนาทีนั่นแหละ แต่ห้านาทีก็มาได้แล้วแต่ก็แบบเซฟบเซมไงเนี่ยพอเจอโลก็ออกเลยครับไม่สู้ไม่สู้คนเนี่ยสู้ไปได้เห็นว่ามาดีนกับโลกช่วงเจ็ดนาทีทําิ่งเจ็ดนาทีต่อให้มีคอมแบทชิลมีปืนมีอะไรอะโลกก็โลกที่มีเทควิ่งเร็วแล้วก็ได้ได้ยืนยิงในครีปอะผมว่าสบายนะไม่ไม่ไม่อยากสู้ตรงๆงเลย อกันมารีนได้แล้วหลังจากนั้นอย่ารอมีซีแคงแล้วก็เทคมาก่อนดูว่าจะก,กันต่อได้หรือเปล่าลใช้เกมบุกค,ครับทำให้เคียวเอ็กซ์แพนได้แบบสบายๆนะตอนนี้สามเบสส่วน,นดาก็เปิดเบลสี่ฮะยิ่งเปิดเบสสี่ยิ่งเสียงยิ่งขึ้นนะเออมันต้องไปกันขวาด้วยทีนี้แล้วไถ่ก็มาไถ่ก็มาไม่สู้ครับเนี่ยเจอลคือเขาไม่ได้ยิงสู้เลยวนะ่ามันสู้ได้ ด้วยปริมาณด้วยเออด้วยปริมาณด้วยอะไรอะไรแล้วก็อินเฟสอินเฟสพิษแล้วก็ไฮดรอลิกอ่ะดาร์กอยากสู้น่ะพอออกอินเฟสพิษมาคือมาปาสโลอยากสู้อ่ะคนมันคนมันแบบเล่าร้อนอ่ะตั้งแต่เกมแรกร้อนเหลือเกินไม่ร้อนเกมนี้จะร้อนเกมไหนไม่เราต้องใช้คำว่าตะเกียกตะกายแล้วเออสถานกากา์ไม่ค่อยดีครับดาร์กทัวร์นี้ แล้วก็ดอกสามเธอเล็ดไปเลยคับควีนแตกครับอู้หูดอบแบบเดือดเเพราะว่าเอเนอร์จีเหลือเหลืออ่าสตีมแพคเอียเข้าไปเอียเอียเคลื่อนที่ด้วยยุทธวิธีการผูโอ้เจอควีนดักแต่ก็ยังอ้้และดูแกแบ่งเป็นกรุป๊ปกรุ๊ปกรุ๊ปอสองลำสองลำสองลำนะล,ลำละแปดครับก็ สองต่อสิบหกส่วนดาร์กเลอร์คือจะมาครับรอบนี้เคียวก็ชะลอชะลอหน่อยนะดาร์ก <Dark S 2> ได้เล่นแล้วแหละสับไพ่สับไพ่ถือว่าได้เล่นอยู่แต่จะเล่นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <c oughs> ได้เล่นก็เล่นได้เหมือนกันแล้วมาแล้วครับถ่ายไปได้ไปห้าแบเดียวอนะนับหนึ่งไม่ได้หนึ่งห้าได้ไปห้าแล้วจังหวะน,นี้ดาร์กสโลมาได้ไปหนึ่งลำนะแต่ก็เสียไปเจ็ดวอร์เกอร์ครับ แลกไปกับอาร์มี่ของฝั่งเคียวปับน่าจะเป็นจังหวะอินเฟสปลาสโลไปแล้วก็ดังนะคอมโบที่ดาเคยใช้มาจะกันจนชนะมาไม่ค่อยเห็นดากันจนชนะนะส่วนใหญ่จะแบบนแฟนดาก็ชอบตรงที่เขาจะบุกบุกเท่านั้นเออ ้องไฮดรอลิกแล้วก็เลอร์คต้องมีไฮดรอลิกด้วยเอามาเคลียร์เมดีแบ่าโอเคตอนนี้มาลีนสู้กันแบบเอมูฟตรงๆอ่ะน่าจะเหนื่อยครับผมว่าผมว่าน่าจะเล่นเป็นสปิดกรุบดอกนะไปละลาสายบนรอิอวเตอร์ให้เต็มก่อนส่วนดาก็ค่อยค่อเติมเลอร์ค์คร,ครับผมก็อัพเทคเพิ่มพลังในคอมแล้วก็โถมาจังหวะนี้ซีแคอซีแคตสองสำคัญไม่คุมไม่คุม เคลียร์ไปทีละคันดีกว่อาอ่าแล้วเลอร์เครื่อมาแล้วสตีมแพ็กไทยเขมาตรงเนี้ยมันจะเสียแก๊สถ้าถ้าคุมพื้นที่ไม่ดีครับมันจะโดนแก๊สแล้วก็เคลียรโอ,อ้ขาดดาเมจไปนหนึ่งเม็ดนะขาดซิกแซกอีกหนึ่งคันแล้วจังหวะน,นี้เซิร์กโอ้โหเจอหลอกเข้าเลอร์เครื่อมาครับโอ้โหดาร์กอ่ะโคสกิลเลอร์เครื่ออยู่ตั้งนานเหมือนสต็อปอะ่ะเออโฮแอตแท็กอะ่ะไม่ยิงไม่ยิงแล้วหลอกมาลีนเข้ามาลึกๆ รอบนี้เคียวเหวอะเลยต้องสแกนนิดนึงแล้วสามไวเปอร์มาตรงนี้ได้มาสามซีครับพู้ถือว่ากันได้ดีนะทำเป็นเล่นไปแต่เคียวเปิดสี่เบรอ่ะก็เล่นได้ทั้งวันเหมือนกันอะ่ะ oh <my> แล้วมันดอบเลยหน้าบ้านเข้าไม่ได้งั้นมาหลังบ้านเลยแล้วกันครับแล้วดูพลังทำลายล้างมาลีนแล้วเข้าสองทีพร้อมกันเสียแฮชูลี่แน่นอนอย่างน้อยอเสียแฮชไซน์แล้วแน่นอนแต่ไฮฟ์จังหวะนี้อุย้ยเสียสองแฮชเลยอู้หคุ้มแล้วเอาจริงคุ้มแล้ว เออคุ้มแล้วครับโอ้โหมีปัญหานี่คือข้เอเสียเลอร์เคอร์เว้ยจุดอ่อนของเลอเคอร์คือโมบิลิตี้เออการเซตโซนมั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 นยูนิตคุมโซน่ะครับมันไม่ใช่ยูนิตแมนแมนอธิบายสับบาสมันตามเขาไม่ทันสวิตสวิตไม่ทันเออเจอเล่นพี่แอนโรว้เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วกัะชากมาร้อนจัดแล้วครับดาร์กร้อนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะอูเสียสองแฮตแล้วเสียไฮด้วยแล้วโดนไปอีกสิบวอร์กเกอร์ซ้อมไฮดูดีใช่ไหมแต่รูปเกมตอนนี้ไม่ดีเลยครับถ้าเป็นมวยก็นั่นแหละครับพัดเชือกแล้ว <laughs> เจอรัวเจอรัวหมัด อ่ะสโลมาจังหวะนี้ชนะไฟนี้แต่ข้างบนก็น่าจะไม่รอดน่าจะโดนเบรกแคชไปครับคือเคียวเขาไม่เข้าทำที่เดียวอะอย่างน้อยเขาสปิตร๊ปแน่นอนนะเล่นเป็นสองกรุ๊ปสามกรุ๊ปด้วยไม่ใช่สองกรุ๊ปมะสองกรุ๊ปสองกรุ๊ปแต่รอบนี้มียกอารมอีสปอร์ตไปนะอุ้ยเสียภูภูหมด ความวังหนังน้ําตาลินไม่เหลืออะไรแล้วแล้วโอ้ยโกตกกาลังมาโกตมาแล้วด้วยโอ้โหอันนี้อันนี้คือต้องโยโลแล้วผมว่าดากต้องบุกคืนบ้างเว้ยเออถ้าจะพลาดเชือกแล้วให้เขารวหมัดใส่อย่างเดียวก็รอน็อกฮะเพราะว่าเขาไม่สู้ตรงตรงเห็นป่ะเออแลโฟกัสไปที่ออเจทีฟอย่างเดียวเลยครับเกี่ยวสู้ตรงตรงเลอร์เคอร์อะไรเงี้ยก็เหนื่อย เพราเคียวก็บพิ่งโดนเลอร์เคราโซราแต่เกมมันไม่ยับขนาดนี้สิเออผ่าน12นาทีาดังมีในดัด๊แต่จเจ้าอะไรไปในดัด๊เขาครับเออต้องเคลียร์หน้าบ้านดัวเองก่อนออกมาหูแล้วดูการเปิดซีกลายอะซีกลายยิงจนเกลี้ยงเลยวะเนี่ยเกลี้ยงเลยครับโอ้โหแล้วตรงนี้แปะเลอรเคร์มาโกสไน์เรียบร้อย จีๆไหมอาการออกอีกแล้วเราไม่มีภาพเลยเพอต้นเกมเห็นคือมันตั้งแต่เสียเซอร์กิ้งแล้ว,ว่มันเสียอาการใช้คำนี้มันเสียอาการแล้วมันก็โชงมายาวๆเหมือนจะกันได้นะแต่มันไม่ได้คืบหน้าหมายถึงกันปุ๊บแฮชมันไม่ได้เดินไปข้างหน้าทูเมอร์มันไม่ได้เดินไปข้างหน้าครับ <c oughs> แล้วพอเสียสองแฮชไปโอ้โห <c oughs> นั่นแหละภาพชัดมาก ตอนนี้ก็หวังให้แต่เคียวพลาดแล้วยังไงบุกแบบถอนหายใจอันนี้คือการบุกแบบโยโลอะ่ะตกรอบแล้วเนี่ยทำเป็นเล่นไปโอ้โหเคียวส่งดาร์ก,กเกาหลีก่อนเลยครับเคียวได้ข่าวเขา้า,าสู่รอบต่อไปเลยนะรอบนี้การันตีเลยดาร์กฟอร์มดุดจัดนะทัวร์นี้แล้วเงินรางวัลมันเยอะหนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญที่หนึ่งะ่ะเออต้องแข่งคาโตวไว้กี่รอบอะห้ารอบ พราะขาตัวไว้สามหมื่นเออต้องต้องชนะขาตัวไว้ห้าซีซั่นโอ้จ้าครับเคียวบอกฝากฝากฝากของกับเกาหลีก่อนนะ๋ยดี๋ยวาขอแข่งต่อกัน <laughs> หมดสภาพสภาพเหมือนแบบสภาพเหมือนคุณไฟภาคยันเช้าอะ่ะเนี่ยตอนเนี้ยแบบหมดแล้ว <Okay. S 1> ไม่ไหวแล้วเออจะกินหมูกระทะ โอเคแซวเล่นแซวเล่นโอเคขอบคุณเมมเบอร์ทุกคนมากนะครับรวมถึงเพื่อนๆที่เข้ามาสนับสนุนทุกช่องทางทั้งดเนชั่นทั้งสมัครเมมเบอร์ทั้ง subscribe ในทวิชทีวีนะครับอ่ายังไงอย่าถ้ามีเกาะเกาะเบาดูสดเจอในทวิชเหมือนเดิมมีวีดดชั่นสนุกสนานแต่ตอนนี้ก็อย่าเคลียร์ยาให้หมดก่อนนะแล้วเจอกันครับผมในคู่ต่อไป